กลับมาแล้วนะครับ มาใกล้ๆหน่อยครับมาใกล้ๆหน่อย ยุบเลยครับกดเบรกเลย นี่นะครับ เบรกก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ นิ่งๆนะครับ ของพี่โต้งนะครับเบรก M4 นะครับ นี่นะครับแน่นๆนะครับ เดี๋ยวลอง test ใช้งานจริงอีกทีนะครับพี่โต้ง
ครับผม
ก็ upside down นะครับ ใส่ M4 แต่ว่ายังเป็นปั๊มเดิมอยู่นะฮะของพี่แต่ว่าสั่งไปแล้วจะโดนหลอก นะครับ ABS ก็ไม่โชว์นะ
ไม่โชว์ครับ
ไม่โชว์นะครับ ABS ใช้ได้ปกติ แต่ว่าเมื่อกี้พยายามที่จะกำเบรกให้รถมันโยกนะครับให้โช้คมันทำงานให้ดูใช่ไหมครับ นี่นะครับก็ ลูกค้าบอกโอเคครับหนึบดีครับขาบังโกนนี่ก็ ทำไปมองไม่เห็นเลยนะครับเห็นแต่ข้างหลัง ช่างเอ็ดดี้ระยองครับผม